ก็คือกลับมาทำอุโบสถเหมือนเดิมแต่กับการเป็นฉลองก็กลับกลายเป็นที่จะ บูรณะปฏิสังขรณ์แล้วก็สร้างศาลาลาย
ศาลาลายรอบ
ล้อมรอบอุโบสถซึ่งใช้งบประมาณอยู่ประมาณสามสิบล้านเพื่อที่ว่าญาติโยมจะมาทำมาทำไม่ว่าจะเปลี่ยนเทียนจะบวชพระต่างๆนานาเนี่ยก็จะอยู่ในร่มเงาเพราะมีศาลาลายนั้นล้อมรอบเสริมพลังขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นนี่นะครับคือสิ่งที่สำคัญก็คือสามอย่าง พุทธศิลป์พุทธคุณก็อย่างที่บอกไปทำพิธีมหาพุทธาภิเษกตั้งแต่เช้ายันค่ำ นะครับแล้วก็วัตถุประสงค์สำคัญที่สุด ปีที่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั้นก็คือการสมโภชอุโบสถ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครบรอบ ยี่สิบสอง ปีแล้วก็เป็นปีที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีชาตกาลก็จะร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถหลังนี้ นะครับ ให้วัฒนาถาวรอยู่คู่กับวัดไผ่ล้อมสืบต่อไปนั่นเอง